กับทุกคน นะครับ ก็เลยอาจจะพิธีการอาจจะช้าเยินเยอะนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับ 42 รูปวันนี้ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ ของอุโบสถหลังใหม่ของเรา ครับฉะนั้นก็พิธีการอาจจะช้าอาจจะเยอะนิดหนึ่งก็ใจเย็นๆ ครับ ชุดนี้ลุกครับชุดนี้ลุก เดี๋ยวช่างภาพเก็บให้เก็บ
ขมามะพันเต เอาช่างภาพไล่เก็บภาพมา ไล่เก็บภาพมาเลย เก็บทีละคนทีละคนใครที่เก็บแล้วก็ลุก ใครที่เก็บแล้วก็กราบก่อนคนสุดท้าย นั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวจะการหามุมให้ สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขมากายกรรม ขมาวจีกรรม ขมามโนกรรม ขมาโตสัง ขมัทธเมพันเต กายกรรมสามวจีกรรมสี่เชือก นำโดยช้างหนุ่มเสก นะครับแล้วก็มีสมานชัย มาเล่นดนตรี ให้รับฟังรับทราบนะครับ พันเอกจารึกได้เดินทางมาถึงก็ขอต้อนรับด้วยความยินดี ต้อนรับด้วยความยินดี พิธีก็เลยมาสักยกใหญ่เลย <laughs> เราไม่มีพิธี
อยู่ดีพระอาจารย์
ใช่
นะครับ ก็ได้รับความเมตตานะครับจากท่าน พระครูปริยัติยรักษ์นะครับรองเจ้าคณะอำเภอสตึกแล้วก็เจ้าอาวาสวัดสุกาวาสนะครับ พระครูสมุทรทองทัศน์นะครับ ก็ที่